ค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเส้นขนานค่ะ ครูผู้สอนครูเมขลาภูมิสวยค่ะ ค่ะ เส้นขนานนะคะนักเรียน เส้นขนานนะคะ นิยามของมันก็คือเส้นสองเส้นค่ะ ที่อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ จะขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นทั้งสองเนี่ยค่ะ มีระยะห่างเท่ากัน ดูอย่างเส้นที่ครูเมย์ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ เส้นนี้ก็คือระยะห่างตั้งแต่ หัวเส้นนะคะ ก็คือสองเซนติเมตรใช่ไหมคะ ไปยังท้ายเส้นก็ยังเป็นสองเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เขาถึงเรียกว่าเส้นขนานค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ก็คือเส้น ครูให้เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ดี ซี นะคะ ก็คืออยากทราบว่ามันขนานกันหรือเปล่านะคะ ดังนั้นครูอยากทราบว่าขนานกันหรือเปล่า ครูสร้างจุดกำหนดจุดขึ้นมาสองจุดค่ะ คือจุดกอไก่และจุดขอไข่ค่ะ จุดกอไก่และจุดขอไข่ค่ะ สร้างขึ้นมาเพื่ออะไร สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราวัดนะคะ วัดเส้นสองเส้นว่ามีขนาดระยะห่างกันนะคะ เท่าไหร่นะคะ ใน ในในจุดนี้นะคะ ก็คือกอไก่กับขอไข่เนี่ยมีระยะห่างกันสี่เซนติเมตรนะคะ คือวัดใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ ก็ได้สี่เซนติเมตร อ่ะ คราวนี้สร้างอีกหนึ่งจุดค่ะ ก็คือ ท้ายเส้นนะคะ ก็คือจุดคอควายและจุดงองูนะคะ อ่ะ เรามาวัดกันอีกว่าจุดคอควายกับจุดงองูเนี่ย มีระยะเท่าไหร่นะคะ อ่ะ อันนี้ อ่ะ มีระยะสี่เซนติเมตรเท่ากันเลยค่ะมีระยะสี่เซนติเมตรเท่ากันเลย ดังนั้นแสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ค่ะ ที่มีระยะห่างเท่ากัน ไม่ว่าจะต่อกัน ยาวไปเท่าไหร่นักเรียนต่อกันออกไปยาวเท่าไหร่นะคะ เส้นสองเส้นนี้ค่ะ ก็จะขนานกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือไม่มีวันมาบรรจบกันนะคะ เส้นขนานนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้คือการเขียนค่ะ ก็คือเขียนว่าเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี หรือเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้คือเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ดี ซี ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นสัญลักษณ์ของของของการขนานนะคะ ของการขนานก็คือขีดเส้นสองเส้นค่ะ ระหว่างกลางนะคะ อ่ะคราวนี้ค่ะนักเรียน ครูอยากทราบว่า เส้นขนานเนี่ยค่ะ นักเรียนสามารถเห็นในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง อ่ะมาดูกันค่ะ รูปที่ครูเอามาให้คือหนึ่งอะไรคะ ทางรถไฟเห็นไหมคะนักเรียนทางรถไฟเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีระยะห่างเท่ากันค่ะ แล้วระยะห่างเนี้ยค่ะ ก็จะ ห่างเท่ากันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นรางรถไฟก็จะเป็นเส้นขนานนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นขอบค่ะ เส้นขอบถนนอ่ะนักเรียนดูเส้นขอบสอง สองฝั่งเห็นไหมคะ ก็คือจะขนานไปตลอดเลย เส้นสองฝั่งนี้ฝั่งขอบถนนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาค่ะ จะไม่มีทางมาบรรจบกันนะคะ ก็คือจะจะไม่มีทางมาบรรจบกัน เขาก็จะขนานกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ กำแพงรั้ว อ่ะกำแพงรั้วบ้านเหมือนกันค่ะ ข้างบนเส้นข้างบนกับเส้นข้างล่างเห็นไหมคะ เขาก็จะเป็น เส้นขนานกันต่อๆมาเหมือนกันนะคะ ก็คือในระนาบเดียวกันเนี่ยเขาจะมีระยะห่างเท่ากันนะคะ ต่อไปอ่ะกล่องกล่องพัสดุก็เป็นเส้นขนานได้นะคะ อันนี้คือเส้นที่เกิดในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ โต๊ะค่ะ โต๊ะไม้ โต๊ะไม้หรือโต๊ะนั่งหรือโต๊ะนักเรียนเนี่ยค่ะ นักเรียนโต๊ะญี่ปุ่นที่บ้านนักเรียนก็ได้ ที่เป็นโต๊ะทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือมีส่วนของเส้นขนานอยู่บนสิ่งของของ สิ่งเหล่านั้น ค่ะ นักเรียนได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเส้นขนานเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วดูยังไงถึงรู้ว่าเป็นเส้นขนานอ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างนี้ค่ะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะคะนักเรียนเส้นตรงอันนี้เส้นตรง ดับเบิลยู เอ็กซ์ เส้นตรง ดับเบิลยู เอ็กซ์ อยากทราบว่าเส้นตรง ดับเบิลยู เอ็กซ์ ขนานกับเส้นตรง แอล จี หรือไม่นะคะ แอล จี หรือไม่ก็คือสร้างจุดขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะนักเรียนก็คือสร้างจุดกอไก่ขอไข่หรือนักเรียนตั้งชื่อเป็นจุดอื่นก็ได้นะคะออ่างฮอนฮูกอะไรเงี้ยได้หมดค่ะไม่ไม่ผิดนะคะนักเรียนพอสร้างเสร็จแล้วใช้ไม้บรรทัดวัดค่ะ อ่ะจุดนี้ก็คือจากขอไข่ไปหากอไก่ก็คือได้เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะได้ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรอ่ะคราวนี้ ต่อไปค่ะสร้างอีกสองจุดค่ะก็คือออ่างฮอนฮูกออ่างฮอนฮูกครูก็ใช้ไม้บรรทัดวัดเหมือนเดิมค่ะได้อ่ะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเหมือนกันดังนั้นเส้นตรงสองเส้นนี้ค่ะขนานกันไหมคะอ่ะขนานกันใช่ไหมคะเวลาเราไปเขียนก็คือเขียนแทนนะคะก็คือเส้นตรง ดับเบิลยู เอ็กซ์ ขนานกับ เส้นตรง แอล จี นั่นเองนะคะหรือเขียนใน รูปของสัญลักษณ์ก็ได้นะคะก็ได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะดูตัวอย่างต่อไปมั่งค่ะนักเรียนอ่ะเขาให้เส้นตรง โอ เอฟ เส้นตรง โอ เอฟ มากับอันนี้อะไรคะอันนี้เส้นตรงส่วนของเส้นตรงหรือรังสีคะนักเรียน อ่าส่วนของเส้นตรงใช่ไหมคะส่วนของเส้นตรง อาร์ อี อ่ะเขาอยากรู้ว่าสองเส้นเนี้ยขนานกันหรือเปล่านะคะอ่ะเราก็มาพิสูจน์กันค่ะสร้างจุดขึ้นมาค่ะ อ่ะครูสร้างเป็นจุด x y นะคะขึ้นมาจากนั้นใช้บรรทัดวัดค่ะอ่ะใช้บรรทัดวัดได้เท่าไหร่คะ สองเซนติเมตรนะคะได้สองเซนติเมตรต่อมาเส้นระยะห่างจาก x y นะคะห่างสองเซนติเมตรต่อไปค่ะสร้างอีกสองจุดค่ะคือ ยู เค ยู เค จุด U และจุด K นะคะอ่ะใช้บรรทัดวัดอีกค่ะนักเรียน วัดได้เท่าไหร่คะอ่ะ สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า เซนติเมตร แสดงว่า เส้นตรงสองเส้นนี้ค่ะ ขนานกันไหมคะนักเรียน อ่ะไม่ขนานนะคะอ๋อขอโทษทีค่ะเมื่อกี้ครูเมย์พูดผิดไม่ใช่เส้นตรงสองเส้นก็คือเส้นตรง โอ เอฟ กับส่วนของเส้นตรง อาร์ อี ไม่ขนานกันนะคะนักเรียนไม่ขนานกันนะคะเพราะว่าเราวัดหัวหัวเส้นเนี่ยได้สองเซนติเมตรและท้ายเส้นได้เท่าไหร่คะ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะดังนั้นก็คือเส้นตรง โอ เอฟ ค่ะไม่ขนานกับส่วนของเส้นตรง อาร์ อี นั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนพอเข้าใจไหมคะว่าเส้นขนานการที่จะเกิดเส้นขนานได้จะเกิดยังไงและเราสามารถดูได้ด้วยตาเปล่าในบางทีถ้าระยะห่างมันห่างกันมากๆแต่ถ้าไม่มั่นใจเราต้องใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าจุดขนานอ่ะไม่ใช่ค่ะว่าเส้นขนานจะขนานกันได้อย่างไรนะคะ จะขนานกันได้อย่างไรหรือมัน ไม่ขนานกันได้อย่างไรนั่นเองนะคะถ้าเส้นขนานจะขนานกันได้มันต้องทำไมคะ อ่า ก็คือระยะห่าง จากหัวเส้นนะคะไปยังท้ายเส้นก็คือจะเท่ากันตลอดเลยใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นค่ะ เราลองมาสร้างเส้นขนานกันค่ะนักเรียนสร้างเส้นขนานค่ะโจทย์เขาให้มาค่ะโจทย์เขาให้เส้นมานะคะเขาให้เส้นกอไก่ขอไข่มานะคะแล้วก็จุดชอช้างมาซึ่งโจทย์เขาบอกว่าให้เราเนี่ยค่ะสร้างเส้นตรงมอม้านอหนูนะคะให้ผ่านจุดชอช้างอ่ะเขามีจุดชอช้างมาให้ใช่ไหมคะและขนานกับเส้นตรงกอไก่ขอไข่ก็คือต้องขนานกับเส้นตรงขอไก่กอไก่ขอไข่ด้วยนะคะอ่ะมาดูค่ะวิธีการสร้างสร้างยังไงไม่ยากค่ะนักเรียนถ้าเขาให้ในรูปแบบลักษณะแบบนี้มาเตรียมไม้บรรทัดมาเลยค่ะ นำไม้บรรทัดค่ะมาวัดจากเส้นตรงกอไก่ขอไข่ไปยังจุดชอช้างค่ะนักเรียน อ่ะวัดได้เท่าไหร่คะ สองจุดห้า เซนติเมตรถูกไหมคะ สองจุดห้า เซนติเมตรจากนั้นค่ะให้เราเลื่อนไม้บรรทัดไปยัง จุดขอไข่ค่ะ อ่าเลื่อนไม้บรรทัดไปยังจุดขอไข่ค่ะแล้วดูว่า สองจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยอยู่ตรงไหนจากนั้นใส่จุดค่ะ ใส่จุดพร้อมตั้งชื่อให้มันค่ะนักเรียนใส่จุดพร้อมตั้งชื่อให้มันนะคะก็คืออ่ะครูจะเราจะต้องเป็นมอม้าหรือนอหนูเท่านั้นนะคะเพราะว่าเขากำหนดให้ว่าเส้นที่จะมาขนานกับเส้นกอไก่ขอไข่เนี่ยต้องเป็นเส้นมอม้านอหนูเท่านั้นนะคะครูก็เลยอ่ะเป็นนอหนูก่อนก็แล้วกันต่อไปค่ะ เราวัดเส้นนี้เราวัดสองจุดเนี้ยห่างกันได้ สองจุดห้า แล้ว ต่อไปไปวัดจุดกอไก่ค่ะอ่ะจุดกอไก่ ดู สองจุดห้า อยู่ตรงไหน เมื่อเรามั่นใจแล้วเราจุดค่ะ จุดแล้วใส่ชื่อจุดคือมอม้านั่นเองนะคะ ใส่ชื่อจุดคือมอม้าอ่ะจากนั้นพอเราวัดหมดแล้ว ระยะห่างจากเส้นกอไก่เส้นตรงกอไก่ขอไข่นะคะ จะมีระยะห่างจากจุดมอม้าชอช้างนอหนูคือ สองจุดห้า เซนติเมตร ดังนั้นให้นักเรียนหยิบไม้บรรทัดมาค่ะ รากเลยค่ะนักเรียน รากจากจุดมอม้า ผ่านจุดชอช้าง แล้วไปยังจุดนอหนูนะคะ รากเส้นตรงจุดมอม้าผ่านจุดชอช้างแล้วไปนอหนูนะคะ เท่านั้นเองค่ะ คือเสร็จแล้วนะคะ ก็คือโจทย์เขาต้องการแค่นี้ ว่าให้เราสร้างเส้นตรงมอม้านอหนูให้ขนานกับกอไก่ขอไข่แต่ต้องผ่านจุดชอช้างด้วยนะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหมคะอ่าต่อมานะคะอ่าเรามาดูอีกโจทย์หนึ่งบ้างค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เขาก็ให้มาเหมือนเดิมค่ะ ให้มาเหมือนเดิม แต่ว่าเขาไม่ได้กำหนดจุดแล้วก็กำหนดเส้นตรงมาให้นะคะ เขาในโจทย์โจทย์นี้เขาบอกว่าสร้างเส้นขนานที่กำหนดให้ผ่านจุดต่อไปนี้ ก็คือจุดต่อไปนี้คือจุดอะไรคะอ่ะจุด G นะคะ พร้อมตั้งชื่อเอง ให้เราตั้งชื่อเองแล้วสร้างเส้นขนานขึ้นมาเอง ซึ่งเส้นขนานเนี่ยเราอาจจะสร้างเป็นเส้นตรงส่วนของเส้นตรงหรือรังสีก็ได้นะคะ หรือรังสีก็ได้อ่ะมาดูค่ะ วิธีการแรกคือนำไม้บรรทัดมาวัดระยะห่างจากเส้นตรง พี เค มายังจุด G ได้เท่าไหร่คะสี่เซนติเมตรใช่ไหมคะอ่ะสี่เซนติเมตรเราวัดได้สี่เซนติเมตร สี่เซนติเมตรจากนั้นไปยังจุด P ค่ะ จุด P ลากมาถึงจุด P นะคะ จากนั้นดูสี่เซนติเมตรอยู่ตรงไหน ให้นักเรียนใส่จุดเลยค่ะอ่ะครูกำหนดจุดแล้วก็กำหนดชื่อขึ้นมาเองคือชื่อ A แต่นักเรียนจะเป็นชื่อกอไก่ขอไข่มอม้านอหนูอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือจุด C จุด D ก็ได้ ซึ่งจุดที่เราจะสร้างเนี่ย แต่ละจุดชื่อต้องไม่ซ้ำกันนะคะ ชื่อต้องไม่ซ้ำกันนะคะ ก็คืออ่ะระยะห่างจากจุด P มาจุด A เนี่ยคือสี่เซนติเมตร ต่อไปไปจุด K ค่ะ จุด K จุด K ระยะห่างก็ต้องเท่าไหร่เหมือนกันคะ ก็คือสี่เซนติเมตรเหมือนกันใช่ไหมคะอ่ะเมื่อเราได้แล้วใส่จุดแล้วสร้างชื่อจุดมาค่ะ ครูสร้างเป็นชื่อจุด B นะคะ ระยะห่างจากจุด K มายังจุด B ก็คือสี่เซนติเมตร เมื่อเราได้ระยะห่างที่เท่ากันทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดแล้วใช้ไม้บรรทัดตีค่ะ ใช้ไม้บรรทัดตีเส้นผ่านจุดนะคะ ตีเส้นให้ผ่านจุดทั้งสามจุดนะคะนักเรียน อ่ะ ตีเส้นผ่านจุดทั้งสามจุดเสร็จแล้ว อ่ะ นักเรียนสังเกตว่า ระยะห่างเนี่ยเท่ากันหมดเลย ดังนั้น เป็นเส้นขนานหรือยังคะ เส้นสองเส้นนี้ขนานขนานกันหรือยังคะ อ่ะ ขนานกันแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเส้นตรง พี เค เนี่ยขนานกับเส้นตรง เอ บี หรือเขียนเป็น ในรูปของ สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์การขนานก็ได้นะคะ อ่ะนักเรียนดูตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างนี้เขาให้มาคือรากส่วนของเส้นตรงถูกไหมคะอ่ะสัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรงก็คือจะไม่มีหัวสองหัวนะคะ ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ยาว หกจุดห้า เซนติเมตร ให้ขนานกับเส้นตรง เอส ดี และมีระยะห่างจาก เส้นตรง เอส ดี เนี่ย สอง เซนติเมตร ดังนั้นค่ะ ก่อนอื่นเลย เราลากเส้นตรง เอส ดี ขึ้นมาค่ะนักเรียน ลากเส้นตรง เอส ดี ขึ้นมา ลากกี่เซนก็ได้นักเรียนคะ เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดใช่ไหมคะว่าเส้นตรง เอส ดี เนี่ยเราต้องมีความยาวเท่าไหร่ เขาไม่ได้กำหนด ดังนั้นเราสร้างเส้นตรง เอส ดี ขึ้นมาค่ะ พอสร้างเสร็จแล้ว สร้างเสร็จแล้วกำหนดจุดตรงกลางค่ะนักเรียน ตรงกลางคือบนเส้นนะคะกำหนดจุดบนเส้นค่ะ จากนั้นใช้ไม้บรรทัดวัดค่ะ เขาบอกว่าให้มีระยะห่างเท่าไหร่คะ ระยะห่างของสองเส้นนี้คือสองเซนติเมตรนะคะ ระยะห่างสองเซนติเมตร อ่ะ พอได้ระยะห่างสองเซนติเมตร จุดค่ะ จุดที่สองเซนติเมตรนะคะ อ่ะ จุดไว้ จุดเสร็จแล้วใช้ไม้ฉากค่ะ ใช้ไม้ฉากมาวัดว่าจุดที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ ที่อยู่ตรงข้ามกับเส้นตรง เอส ดี นะคะ มันตั้งฉากกันไหมนะคะ ถ้าสมมตินักเรียน กำหนดจุดเอียง เส้นที่เราจะสร้างมาขนานกันเนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ขนานกัน มันก็จะเอียงนะคะ ดังนั้นใช้ไม้ฉากวัด ให้เป็นมุมฉากนะคะ ทำให้ตรง เส้นตรงจุดตรงกลางนะคะ เป็นมุมฉากขึ้นมา อ่ะ จากนั้นเราได้แล้ว จากนั้นเราได้แล้ว ทำไงต่อคะ ใครรู้ อ่า เหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้อะค่ะ ตัวอย่างที่แล้วอะค่ะ นักเรียน ก็คือ มาเลยค่ะ สร้างจุดขึ้นมาอีก อ่ะ ดูซิวัดมาเส้นข้างหน้านะคะ ก็คือสองเซนติเมตร แล้วกำหนดจุดขึ้นมาเป็นจุด อะไรคะ จุด M นะคะ หรือเรายังไม่สร้างก็ได้ เพราะว่า เส้นส่วนของเส้นตรงเนี่ย เอ็ม เอ็น เนี่ยเขาให้มีความยาว หกจุดห้า ถูกไหมคะ ดังนั้นเส้นที่จะมาขนานกันเนี่ย เส้นส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น เนี่ยต้องมีความยาว หกจุดห้า ดังนั้นเราจุดไว้เฉย ใช้ดินสอจุดไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ต้องตั้งชื่อเขา ยังไม่ต้องตั้งชื่อให้เขานะคะ ก็คือเราวัดมาหาหัวเส้นก่อน หรือนักเรียนจะมาวัดจากจุด S เลยก็ได้นะคะ หรือจะมาวัดจากจุด S เลยก็ได้ แต่อันนี้ในที่นี้ครูครูครูไม่อยากไป ถึงถึงตรงนั้นนะคะ ครูก็อ่ะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้ ก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะก็คือสองเซนติเมตร ต่อไปค่ะ ก็วัดมาท้ายท้ายเส้นค่ะ วัดมาท้ายเส้นเราก็ต้องวัดเท่าไหร่คะ อ่ะสองเซนติเมตรเหมือนกันสองเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ จากนั้นทำไงต่อคะ พอได้สองเซนติเมตรแล้ว เราใช้ไม้บรรทัดเราเนี่ยค่ะนักเรียน วัดจากจุดเนี้ย จุดแรกค่ะ จุดที่ใกล้จุด S ถูกไหมคะ อ่ะ เลขศูนย์อยู่ตรงนั้น วัดให้เขาบอกว่าลาก ความยาว ลากเนี่ยค่ะ ลากเส้นความยาวของเส้นเนี่ย ส่วนของเส้นตรงเนี่ยต้องมีความยาวเท่ากับ หกจุดห้า เซนติเมตร อ่ะ มาดู หกจุดห้า เซนติเมตรอยู่ตรงไหน อ่ะ อยู่ใกล้เกือบ เกือบจุดสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าจุดสุดท้ายเรามีความยาวเท่าไหร่คะ หกจุดเจ็ด ดังนั้น หกจุดห้า ต้องอยู่ก่อนหน้า หกจุดเจ็ด เสร็จแล้วนักเรียนลบ ลบเส้นนั้นเลยค่ะ ลบเส้นที่เราวัดอะค่ะ ลบ เอ้ย ไม่ใช่ลบเส้นค่ะ ลบ ลบจุดที่เราวัดได้เลย แล้วก็ลากเส้นยาว ลากเส้นยาวผ่านจุดสามจุดในระยะ หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ หกจุดห้า เซนติเมตร เห็นไหมคะ ครูลบเส้นออก แสดงว่าเส้นส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะคะ จะมีความยาวเท่าไหร่คะ หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ขนานกับเส้นตรง เอส ดี ด้วย แต่เขาไม่ได้บอกว่าเส้นตรง เอส ดี ต้องมีความยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทางดังนั้นถ้าเราจะทำตามโจทย์ให้ถูกต้องก็คือเราต้อง ทำไมคะ เราต้องดูว่าโจทย์เขาต้องการอะไรนะคะ โจทย์เขาต้องการอะไร โจทย์เขาต้องการส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ให้มีระยะ ให้มีระยะห่างเนี่ยจากเส้นตรง เอส ดี เนี่ยสองเซนติเมตร และส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ต้องมีความยาว หกจุดห้า เซนติเมตรด้วยนะคะ ค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ เส้นตรงสองเส้นค่ะนักเรียน เส้นสองเส้นเนี่ย ซึ่งจะมาขนานกันได้นะคะ ก็คือเส้นสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันเนี่ยค่ะ จะมาขนานกันได้ก็ต่อเมื่อเส้นสองเส้นมีระยะห่างค่ะ ตั้งแต่หัวเส้นยันถึงท้ายเส้นนะคะ ก็คือมีระยะห่างเนี่ยเท่ากันเสมอเลย เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นขนานนะคะ ก็คือมีระยะห่างเท่ากัน ตลอดแนวเลย ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์ของเส้นขนาน เป็นยังไงคะ อ่ะ จะเป็นขีดสองขีดนะคะ แทนการขนานกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนได้เรียนไปแล้ว เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ว่าครูจะให้ทำแบบฝึกหัด เป็นแบบไหน แล้วนักเรียนจะทำได้หรือเปล่านะคะ ใครที่ทำไม่ได้นะคะ นักเรียน ใครที่ทำไม่ได้ นักเรียนสามารถ ทักแชท Facebook นะคะ มาส่วนตัวได้ หรือว่า ถามในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำแบบทดสอบนะคะ